โกโก้เราปลูกจากดินแดนป่าฝนในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นฟาร์มเล็กๆ ที่เราปลูกแบบความตั้งใจและแปรรูปไปสู่คนเมืองที่หลงรักในเรื่องของตัวโกโก้และช็อกโกแลตครับ ผมวุฒิชัยมอจิตรานนท์ครับ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์โกอาโก้ฟาร์มครับ ตัวโกโก้เองนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถนำไปเป็นผงโกโก้ที่ไปพร้อมดื่มได้ และโกโก้ nib ที่เป็นเรื่องของสุขภาพ ณ ตอนนี้ของในผลิตภัณฑ์ในฟาร์มแปรรูปมาครับ ก็จะมีตัวโกโก้ nib โกโก้ butter ครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของที่เป็นช็อกโกแลต ผมได้เห็นโครงการของดีพร้อมครับที่มาตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจที่ผมกำลังทำอยู่ในเรื่องของ 1 การตลาดเห็นถึงว่าการตลาดเรามีการผิดพลาดตรงไหนยังไง เราสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้เพื่อไปอนาคตในการที่เราออกการตลาดได้ 2 เรื่องของการวางแผนธุรกิจ เราได้ดูเรื่องของตัว Business Model Canvas ในหนึ่งหน้ากระดาษ A4 มันตอบโจทย์ในธุรกิจเราจริง ๆ หรือไม่ อันที่ 3 ในเรื่องของตัว R&D process ที่ให้ผู้เชี่ยวชาญในการแปรรูป หรือสิ่งที่เราแปรรูปมาเองเนี่ยมีข้อบกพร่อง ตกหล่นยังไงบ้างครับ สามารถที่จะตอบโจทย์เรื่องของการตลาด การตลาดนี้คือเราสามารถที่ได้มองเห็นการตลาดอย่างอื่น ที่เราสามารถที่จะไปเติบโตที่เราคาดไม่ถึงว่าการตลาดมันจะ มีความกว้างขนาดนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของตัว Business Model Canvas การวางแผนธุรกิจ ตอนที่ทำอยู่เราก็จะไม่มีเรื่องของการวางแผนธุรกิจดุมๆทำเลย แต่มาร่วมของเข้าโครงการดีพร้อมนี้ปุ๊บ มันจะได้วางแผนว่าเราจะไปในขั้นตอน 1 2 3 4 ได้ยังไง อันที่ 3 คือเรื่องของ R&D ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคต่างๆ ที่มาทำการกระบวนของ process ในการแปรรูป ขอขอบคุณโครงการดีพร้อมครับที่ทำให้ธุรกิจโกโก้เติบโตไปได้ครับดีพร้อม Community ที่นี่มีแต่ให้จริงๆครับ